การเกิดแห่งกิเลสการสูญสิ้นไปแห่งกิเลส เมื่อตาเห็นรูป เป็นต้น มาเกิดผัสสะเกิดเวทนา สบายทางตาถูกแก่ตางามแก่ตาสวยแก่ตา เราก็เกิดความรักความพอใจ เพราะเรายังโง่ เรายังไม่มีปัญญาพอที่ว่านั่นมันสักว่าธรรมชาติ นั่นมันสักว่าความเห็นทางตาแต่เราไม่เห็นอย่างนั้นเราเป็นความงามเป็นตัวตนอันสวยงามเราก็รัก เพราะเราโง่เราจึงหลงรัก นี่เรียกว่ากิเลสประเภทโลภะ ราคะโลภะ กิเลสประเภทรักประเภทจะเอาประเภทจะกอดรัดยึดถือเข้าไว้ ที่นี้ถ้าว่าไอ้สิ่งนั้นมันไม่ให้เกิด สุขเวทนา เช่นนั้นแต่มันเกิดทุกขเวทนาเราก็เกลียด เราก็โกรธ ก็เกิดกิเลสประเภทโทสะหรือโกธะ อยากจะทำลายมันเสียเนี่ยกิเลสประเภทนี้อยากจะทำลายมันเสีย กิเลสประเภทโกธะ ที่ถ้าว่าไอ้สิ่งที่มากระทบนั้นมันไม่แน่ ว่างามหรือไม่งามสบายหรือไม่สบายอร่อยหรือไม่อร่อย มันก็เกิดกิเลสประเภทที่สามคือโมหะโมหะยังไม่รู้จะเอาอะไรอย่างไรแน่ได้แต่วนเวียนวนเวียนอยู่รอบๆนั่นแหละ จะรักเข้าไปก็ไม่รักจะเกลียดก็ยังไม่เกลียดก็เลยได้แต่วนเวียนอยู่ด้วยความ ฉงนสงสัยทึ่งสนเท่ลังเล นี่โมหะประเภทโมหะ ช่วยจำว่าโลภะโทสะโมหะกิเลสสามประเภทนี้เกิดขึ้นมาอย่างนี้ หรือจะมองกันอีกทางหนึ่งว่า มันมีความยึดถือตัวตน แล้วมันก็อยากได้ ก็เกิด กิเลสประเภทโลภะ ที่อยากแล้วไม่ได้ตามที่อยากก็เกิดกิเลสประเภทโทสะ ถ้ามันไม่รู้ว่าเป็นอะไรแน่มันก็มีโมหะ ที่จะ วนเวียนติดตามอยู่ เราก็เกิดกิเลส ฝนไล่แล้ว แล้วก็เกิดกิเลสนี่เรียกว่าเกิดกิเลสนะจะจำให้ดีๆว่าเกิดกิเลสนะ เป็นจุดแรกคือเกิดกิเลส นี่พอเกิดกิเลสครั้งหนึ่งมันจะเกิดความเคยชินของกิเลสครั้งหนึ่งด้วย เรารักก็ทีหนึ่งมันจะเกิดความเคยชินสำหรับจะรัก หน่วยหนึ่งด้วยเหมือนกัน เราไปโกรธก็ทีหนึ่งมันจะเกิดความเคยชินสำหรับจะโกรธหน่วยหนึ่งเกิดโง่ทีหนึ่งก็จะเกิดความเคยชินสำหรับจะโง่หน่วยหนึ่ง ความเคยชินเหล่านี้ ไม่ใช่ตัวกิเลสแต่เป็นความเคยชินที่จะเกิดกิเลสเราเรียกว่าอนุสัย กิเลสเกิดทีหนึ่งจะสร้างอนุสัยไว้หน่วยหนึ่งกิเลสเกิดทีหนึ่งจะสร้างอนุสัยไว้หน่วยหนึ่ง ไม่ว่ากิเลสตัวไหนอ่ะมันเกิดแล้วมันจะสร้างอนุสัย แปลว่านอนตามอยู่ คือความเคยชินนอนตามอยู่ในสันดาน แล้วมันก็จะเกิด หมักหมมแห่งความเคยชินหมักหมมแห่งความเคยชินมากเข้ามากเข้า เราเรียกว่าอาสวะนะชื่อเปลี่ยนเป็นอาสวะ แปลว่าหมักดองหมักหมม มี fermenting หมักหมมหมักหมมจะอูดออกมา จะไหลออกมาเป็นกิเลสอีก นี่อาสวะ นั้นเรา ต้องระวังอย่าเกิดกิเลสเพราะเกิดกิเลสแล้วจะเกิดอนุสัยความเคยชินแห่งกิเลส สะสมมากเข้าจะเป็นอาสวะจะดันปรีออกมาตามรูรั่วเพื่อเกิดกิเลสใหม่อีก นั้นถ้าจะดับอาสวะก็กันอย่าให้เกิดอนุสัย คือนิสัยแห่งความเลวนิสัยแห่งความเคยชินเรียกว่าอนุสัย อย่าให้เกิดกิเลสก็ไม่เกิดอนุสัยไม่มีอนุสัยก็ไม่มีอาสวะ ก็ไม่มีกิเลสอีกต่อไป นี่เป็นกฎอย่างนี้ ทำดีก็เหมือนกันเราทำดีไม่มีกิเลสอดกลั้นกิเลสไว้ได้ครั้งหนึ่งมันจะมีบารมีขึ้นมาหน่วยหนึ่งที่จะไม่เกิดกิเลส ทุกๆคราวที่เราไม่เกิดกิเลสจะมีบารมีขึ้นมาหน่วยหนึ่งสำหรับที่จะไม่มีกิเลส มากเข้ามากเข้ามันกิเลสก็ไม่มีโอกาสจะเกิดอีกต่อไปเรื่องมันก็จบกัน นี่ขอให้จำไว้เป็นหลักสำหรับประพฤติ ว่ามันมีกฎแห่งการเกิดและการไม่เกิดกิเลสอย่างนี้ ว่ามีกิเลสครั้งหนึ่ง ก็เกิดความ เคยชินของกิเลสขึ้นมาหน่วยหนึ่ง แล้วมันก็มากขึ้นทุกคราวที่เกิดกิเลส ตั้งแต่เราเกิดมา จากท้องมารดา มันเกิดกิเลสกันกี่ครั้ง ก็เท่ากับว่ามีความเคยชิน ที่จะเกิดกิเลส เท่านั้นหน่วย นี่เราเรียกว่าอนุสัย กิเลสก็คือความโลภความโกรธความหลงโดยตรง เรียกเป็นบาลีว่าโลภะโทสะโมหะนี่คือกิเลส แต่ละอย่างละอย่าง เกิดกิเลสครั้งหนึ่งก็เกิดความเคยชินสำหรับจะเกิดกิเลสนั้น หน่วยหนึ่ง สะสมไว้หน่วยหนึ่ง ส่วนที่เป็นความเคยชินจะเกิดกิเลสนี้เราเรียกว่าอนุสัย เขาแปลกันว่านอนอยู่ในสันดาน ที่จริงก็เป็นของที่เกิดใหม่เหมือนกันไม่ใช่ว่าจะนอนนิ่งเที่ยงแท้อยู่ในสันดานอย่างนี้มันเป็นไปไม่ได้ การที่จะเกิดกิเลสใหม่นั่นมันก็ต้องเกิด ด้วยเหมือนกันแล้วก็ดับไปเหมือนกัน แต่มันมีความเคยชินมากเพราะมันจึงเกิดง่าย เรารู้จักสิ่งที่เรียกว่ากิเลส แล้วก็รู้จักสิ่งที่เรียกว่าอนุสัย นี่อนุสัยสะสมไว้ในสันดานนี่มากเข้ามากเข้า มีความหมักหมมที่เรียกว่าอาสวะ คอยแต่จะไหลออกมา เปรียบเหมือนกับว่าไอ้ของบูดเน่ามันขยายตัว มันมีรูรั่วที่ไหนมันก็จะดันออกมา ส่วนนี้เราเรียกว่าอาสวะ มาจากอนุสัยที่ผสมไว้มากสะสมไว้มากในสันดาน มันก็มีอาสวะมากที่จะออกมาเป็นกิเลสแล้วก็เกิดความทุกข์ อีก จำคำสามคำว่ากิเลส ว่าอนุสัยว่าอาสวะไว้ก็จะเข้าใจได้ชัดเจนแจ่มแจ้ง มันเป็นเรื่องที่เป็นอยู่กับเราทุกคนตั้งแต่อ้อนแต่ออกมาจนกระทั่งบัดนี้ เรามี อนุสัย ความเคยชินที่จะเกิดกิเลสนั้นสะสมไว้มาก ดังนั้นเราจึงเกิดกิเลสได้มากได้ง่ายได้เร็วยิ่งกว่าสายฟ้าแลบ มันก็เป็นเรื่องยาก ที่จะควบคุม เพราะมันมากเพราะมันเร็ว ทีนี้กฎในทางที่ตรงกันข้าม คือเราบังคับไว้ได้ไม่ให้เกิดกิเลส มีสิ่งแวดล้อม ทำให้เราเกิดกิเลส หรือควรจะเกิดกิเลส แต่เราบังคับไว้ได้ไม่ให้เกิดกิเลส ถ้าอย่างนี้มันก็มีผลไปในทางตรงกันข้ามจากอนุสัยคือไม่มีความเคยชินที่จะเกิดกิเลส แต่ลดความเคยชินที่จะเกิดกิเลส อย่างนี้เราเรียกว่าบารมี จำกันง่ายๆเรียกว่าบารมี ไม่เกิดกิเลสครั้งหนึ่ง ก็เรียกว่ามีบารมีหน่วยหนึ่งไม่เกิดอีกครั้งหนึ่งก็มีหน่วยหนึ่งมากเข้ามากเข้า ก็มีกำลังที่จะป้องกัน ไม่เกิด กิเลสต่อไปคือไม่มีอาสวะ ที่จะไหลออกมา นั่นแหละสังเกตดูดีว่าที่เราปล่อยให้กิเลสเกิดและเกิดอนุสัยเนี่ยมันกี่ครั้ง ถ้าที่เราห้ามไว้ได้ไม่เกิดกิเลสมีบารมีขึ้นมานี่มันกี่ครั้ง ดูมันจะเทียบกันไม่ได้ เราเคยแต่ปล่อยให้เกิดกิเลสและเพิ่มอนุสัยมากมายเหลือประมาณ ส่วนที่บังคับไว้ได้เพื่อเป็นบารมีที่จะไม่เกิดกิเลสนั่น มันหาดูยาก บางคนจะหาทำยาหยอดตาก็ไม่ได้ เพราะว่าเขามักง่ายปล่อยให้กิเลสเกิดตามชอบใจนี่มันต่างกันอย่างนี้ เรามองเห็นกฎ สองข้อนี้ว่า จะเกิดกิเลสเกิดความเคยชินแห่งกิเลสก็จะเป็นอาสวะไหลออกมานั่นอย่างไร เราบังคับไม่เกิดกิเลสมีบารมีป้องกันกิเลสแล้วไม่มีกิเลสที่จะออกมานี่ก็ มีเท่าไรมีอย่างไร เราก็จะได้ประพฤติให้ถูกต้อง เนี่ยกฎ ตัวอย่างสองเรื่อง ที่นำมา แสดงให้ดูว่าเป็นตัวอย่าง เพราะในร่างกายที่มีชีวิตจิตใจเนี่ยมันมีกฎอยู่มากมายหลายอย่างเกี่ยวกับกิเลสและความทุกข์ แต่ที่เราควรจะทราบเนี่ยคือกฎปฏิจจสมุปบาทหรืออิทัปปัจจตา ว่าจะให้เกิดกิเลสและความทุกข์อย่างไร และกฎของ ความเคยชินแห่งกิเลส เกิดอนุสัยเกิดอาสวะ หรือว่ามันในทำนองที่ตรงกันข้ามนั่นมันเป็นอย่างไร เป็นสิ่งสำคัญมากที่ท่านทั้งหลายจะต้องศึกษาจะต้องเข้าใจจะต้องแจ่มแจ้ง แล้วก็จะปฏิบัติ ควบคุมมันได้